หรือว่ามันจะพัง เอาแล้ว เกมอะไรครับนี้ เกม น้อยมาสิ น้อยรออะไรเร็ว น้อยกลัวอะไรไม่ต้องกลัวมานี่เร็ว ชักช้าอึดอัดยึดยาก ไม่ไหวเลย อุ๊ย น้อยอีกคนนึง น้อย น้อยสอง น้อยสอง น้อยนี่แม่เธอหรือเปล่า อาจจะเป็น <laughs> มันดิ้นได้ มันดิ้นได้คนดู มันคืออะไรไม่รู้ คืออะไรอ่ะ มีคลื่นไฟฟ้าด้วย ไม่น่ามีอะไร เกมผีคอยาว ไม่ใช่ผีคอยาวซะหน่อย เออ มีรองเท้าด้วย หยิบมาแล้วกัน อะไรไม่รู้ เอาไปก่อน อีกแล้วเหรอ ใช่ โอ้ย เดี๋ยวพี่ป๊อกต้องมาช่วยปังซ่อมคอมนะ แบบภาพมันเป็นแบบ full screen ไปแล้ว ไม่รู้จะแก้มันยังไง ยังไง แล้วเราจะเอาน้อยมาด้วยยังไงอะ หาว่าเอ้ยทำยังไงกับจอมันใช่ไหมฉันก็ไม่รู้ มันจะต้องแบบเบี่ยงเบี่ยง เบี่ยงเบี่ยงฮึบขออีกทีนึงแป๊บนึงดิ อ๋อถีบ ถีบเหรอ เออ ฮึบ ฮึบ ได้ละ ได้แล้ว โอ้ แล้วไงต่อ ได้แล้ว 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 โอ้โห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  ฟังรู้แล้วเมื่อกี้ว่าทำไมมันอ้าว โอ้โห ฮึบ โห โอเค สรุปมันกดโดดด้วยใช่มันกดโดดแต่ไม่ต้องกดปล่อยมือคือพวกที่ปังกดคือเหมือนปล่อยเชือกแล้วก็กดโดดไงแต่ปังลองไม่ปล่อยเชือกคือกดค้างไว้แล้วก็ลองโดดดูโอเค สรุปฉันโง่อยู่ตรงนี้มาประมาณ20 นาทีถึงไหม เอาแล้วไง คืออะไร โอ้ยปวดหู โอ้ยไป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  ไป อ่า แสดงว่า ต้องปิดทีวีต้องปิดทีวี ใช่ไหม โอเค ได้ละ อ้าว โอ้โห โอ้โห ไปน้อยไปกัน เหนื่อยละ น้อยเดี๋ยวเรามาเล่นต่อวันอื่น เออใช่จริงด้วยโอ้ฉลาดนะคนดู <laughs> เออ นะ ก็จะได้แล้วแหละ ไปกัน แล้ว มีให้ตื่นเต้นอีกแล้ว โอ้ยขอจับมือหน่อยกลัว เร็ว จับมือเอาอย่าไปเตะของเขาทำไมเล่ามานี่ ไม่ตรง อ๋อ หมอกด ASC ASC แล้วเป็นอันนี้เหรอ ก็เป็นไปได้ อันนี้ขอดูห้อง อ้าว จับตามกูทำไมเนี่ยแสดงว่าต้องเอาไปโยน ใส่ ใดๆ <laughs> เหรอ <laughs> ไม่รู้ เขาให้เก็บบอลมาทำไมอ่ะ เออจริงด้วย ว้ายกับดักแน่เลยเดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาต่อไหมแชท เราไปเล่น AirDrop กันก่อนหรือว่าเพลินอันนี้ยังไง หรือว่าพักไว้วันหนึ่ง <laughs> โอ้ยเสียงอะไรไม่รู้ คอยาวจังเลยขอโทษอะไรก็ไม่รู้